เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปเป็นข้อที่ 9 นะครับ จากรูปเนี่ย จงหาว่ามุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 บวกมุม 5 บวกมุม 6 เนี่ยมี 6 มุมนะครับ เท่ากับกี่องศา โจทย์ไม่ได้กำหนดข้อมูลอะไรให้มากมายนะกำหนดแค่ว่า A B C ตรงนี้เนี่ยมันเป็น รูปสามเหลี่ยมนะครับ มีจุด F จุด E จุด D จุด G มาให้นะครับ ข้อมูลประมาณนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการหาข้อมูลว่ามุม 1 บวกไปจนถึงมุม 6 เนี่ยเท่ากับกี่องศา คอนเซปต์นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราเริ่มมาเขียน เราต้องเริ่มสังเกตแล้วว่า มันต้องไปสัมพันธ์กันกับมุมข้างในของรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมสักรูปหนึ่งเนี่ยไม่รู้เป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนนะ แน่นอนถูกไหมสมมุติว่าให้มุมนี้เป็นมุม x องศานะครับ y องศา z แล้วก็ w ตามลำดับแล้วกันนะ สิ่งที่พอ เราเขียนออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราพอเห็นภาพก็คือ 1 x 3เนี่ยรวมกันออกมากลายเป็นมุมตรงถูกไหมครับกลายเป็นมุมที่อยู่บนเส้นตรง180องศา 2 y 5เนี่ยก็รวมกันกลายเป็น180องศา 6 z ก็180 w 4ก็180องศาถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะลองตั้งสมการดูง่ายๆก่อนนะ เราก็บอกว่าเฮ้ยมุม1นะบวกอยู่กับมุม3บวกอยู่กับมุม x เท่ากับ180องศาตั้งเป็นสมการที่1ว่าไป เรารู้อะไรอีกเรารู้ว่ามุม2บวกมุม5บวกมุม y เนี่ยเท่ากับ180ด้วยนะครับ เรารู้ว่ามุม6บวกอยู่กับมุม z เท่ากับ180องศานะครับแล้วเราก็รู้อีกว่ามุม4บวกอยู่กับมุม w เนี่ย มีค่าเท่ากับ180องศานะครับ มี4ตัวตรงนี้เนี่ย4ตัวตรงนี้เนี่ยรวมกันนะครับเราก็จับซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวาให้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือเนี่ยพอจับบวกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ บวกกันจะได้ว่า มุม1บวกมุม2บวกมุม3บวกมุม4บวกมุม5บวกมุม6เนี่ยอันนี้คือสิ่งเราต้องการถูกไหมครับ แล้วก็มี บวกอยู่กับอะไรอีกครับฝั่งซ้ายมือมีบวกมุม x บวก y บวก z บวก w องศาเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับฝั่งขวามือครับ180รวมกันทั้งหมดอยู่4ตัว180บวกกัน4ตัวก็เท่ากันกับ720นะครับ720องศานะครับว่าไป เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้มุม 1 บวกจนถึงมุม 6 ก็ต้องหามุม x บวกจนถึงมุม w ให้ได้ก็จบเท่านั้นเองนะแล้วก็ย้ายข้างไปลบนะครับ x y z w เนี่ยเป็นมุมที่อยู่ภายในของรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมครับไม่ต้องรู้ว่าสี่เหลี่ยมแบบไหนแต่ว่ามุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องรวมกันกลายเป็น360แน่นอนถูกไหม ก็นี่คือ360องศานะครับ ก็ย้ายข้างมาลบได้เรียบร้อยเลยจะแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ามุม1บวกมุม2บวกไปจนถึงมุม6เนี่ย3 4 5 6ก็เท่ากับ720ลบ360ซึ่งมีค่าเท่ากับ360องศาเป็นคำตอบนะครับ การพี่นะ มุมภายในผลรวมของมุมภายในของรูป หลายเหลี่ยมเนี่ยต้องรู้แล้วนะครับว่าเรามีวิธีการหายังไงนะ ก็คืออาจจะแบ่งย่อยก็ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับหรือว่าจะใช้สูตร n ลบเท่าไหร่ n ลบ กี่เหลี่ยมก็ว่าไปนะครับ คูณอยู่กับ180อะไรนี่แหละถูกไหม n ลบ2คูณ180องศาถูกต้องไหมครับถ้าเกิดว่าเราลองคิดง่ายๆตรงนี้ก็คงไม่ต้องทวนแล้วนะครับในเรื่องของมุมภายในต่างๆโอเค สรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับมุม1บวกมุม2บวก3บวก4บวก5บวก6เนี่ย นะครับถามว่าเท่ากับกี่องศา เราก็อาจจะดูง่ายๆก่อนเรากำหนดมุมภายในเป็นมุม x y z w เนี่ยเรารู้ว่า1บวกมุม3บวกมุม x เนี่ยเท่ากับ180องศาเพราะเป็นมุมตรง2บวก y บวก5หรือ2บวก5บวก y เท่ากับ180องศาเช่นเดียวกัน6กับ z ก็รวมกันกลายเป็น180 4กับ w รวมกันก็กลายเป็น180จับซ้ายบวกซ้ายขวาบวกขวานะครับตามหลักของสมการเนี่ยนะครับจับมาบวกกัน ฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นว่ามี1บวกไปจนถึง6เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วก็มี x y z w นะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็คือ180นะครับบวกกันทั้งหมดอยู่4ตัวก็กลายเป็น720 x y z w เป็นมุมภายในของรูป สี่เหลี่ยมนะครับผลรวมก็กลายเป็น360ย้ายข้างไปลบคำตอบก็เลยกลายเป็น360องศาเนาะนะครับผ่านนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ